ไปผู้เดียว นั่งเชียร์อยู่นี่ นั่ง
มาอยู่นี่ มานี่ผู้เดียวนะ
แม่น ถ้าน้องพันธุ์เพิ่นไปเวียงเลย เชียร์หญ้าเตรียมให้น้องพันธุ์เพิ่นไป
ป้า ผู้เดียวเจ้าก็มาฮอดพี้ผู้เดียวบ่นี่นะ
โดย
เจ้าบ่ย้านคนเอาบีบ่
อันนั่งเชียร์หญ้า บัดเมื่อย เมื่อยแล้วนั่งพักผ่อน คือได้ยินคือแบบว่า
เอ้า โอ้ ตัดคลิปตัดภาพมาวันนี้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มันเห็นอยู่บ่เนาะ สองสาว มันเกี่ยวข้าวสองคนพี่น้อง อยู่ดงอยู่ป่า โอ้ ใจเด็ดดีๆ นวลภูเขานี่ปลูกยางพารานี่ ป้าดโท้ ยอดเลยพี่น้องเว้ย คือว่าคักขนาดเลย ช่วงนี้ กันจอง กันจอง ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคน จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ทางลุงหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็มาอยู่ไฮ่อยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็ได้ โอ้ มีหอยจูบบ่นี่ อ้าว โต หอยจูบหน่วยใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งหม่องน้องมันเกี่ยวข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่คลอง เครือกะฮอ ข้าวเปียกไปแล้วเนาะ ตกนี่ ฮะ เห็นอยู่เนาะ ก็จูดอยู่เป็นไข่อยู่
บอกเลยว่าขายทุเรียนหมดเลย
โก้ย โก้ย โก้ย
โดย สบายดีลุง
โดย โดย โอ้ ย่างกะย่างทางเอียง เกือบมื่น
ฝนตกฮะ
น้ำหมด น้ำจะกระตุกอยู่ประมาณนี้
โดย
เออ
ไปดี
โดยเอาจังเนี่ย น้ำเป๊ปซี่ หายใจบ่ยังออกลุงหนวด
คนมาสองคนคือมีหลายแท้
ว่า หลายใช้ตุกนี่ของเฮาได้นี่นะ
โอ้
เอา
ขอบใจหลายๆ
โดยมาเอาเข้ามาก่อนตัวกินแล้วนี่ ของตัวมีแต่น้ำหวานกับ
ก็หลายเลยลำบาก
เป๊ปซี่
แต่แล้วน่ะ ลุงสิเมื่อมื้อนี้
ฮะ
ลุงสิเมื่อมื้อ
แม่น เอาปลากระจอกให้เด้อ
โดย ตอนเที่ยงนะ
หืม
ลุงสิเมื่อจักโมง
ออกจากนี้ครับ
เมือเลย
เมือพะลานนี่แหละ ตัวที่ออก ตัวที่เมือจักโมงจ้ะ
ลุงสิเข้ามาจักโมงสินะ
บ่ได้สิ ประมาณ ตัวสิออกเมือจากนี่นะ เอาเด้อป่านนี้ เริ่ม ตัวสิออกเมือจักโมง
มันจังบ่ฮู้เด้อ
เฮา
ประมาณ 1 โมง 2 โมงได้บ่ลูก
โอ้ ได้ ได้
ได้บ่
ได้อยู่
ก็เสียไปที่ไหน นี่แหละ ฮอดตัวนี้แล้วก็แล้ว
ฮอดบ่ ไปนี่ติ
มื้ออื่นก็น่าจะแล้ว มื้ออื่น
มื้ออื่นแล้วอยู่มื้ออื่นเนาะ
เดี๋ยวก็ทางแห้งแล้วก็ตีแล้วก็แล้ว ไปซอยทางแม่เพิ่น
โอ้ ตีจักมื้อแล้วนี่
ตอนนี้ไปช่วยกันไปไหม ช่วยกันมองไป ก็แล้วแต่
บ่
ยัง
จักมื้อนะแล้ว
จักมื้อ ประมาณ 3-4 มื้อ
ตีกัน 3-4 มื้อพุ้น
ตีหั่น
แม่น
มื้อเดียว
บ่ ยังว่าตีกัน 3-4 มื้อพุ้น
ถ้าตีหั่นมื้อเดียว
โอ้ย
แต่น้องพรคำและสาวไข่เด้ มื้อเดียว
สามคนตีติ
แม่น
เช้านี้เกี่ยวแต่ไสมาฮอดไสเลย
โอ้ย เด็กกก
พุ้นบ่ โอ้ หม่องกกมันพุ้น
แม่น
มื้อนี้แล้ว แล้ว แล้ว ฮอดแถวๆ นี้อยู่จังเนาะ
จักสิฮอดไสเด้อ
เขาดีบหลายเนาะ นี่เขาดีบ เขาปิดหน้าปิดตาไปเนาะ หน้าเนาะ ผู้ เอ้ย ย่านดำ
บ่ลุง
หืม
บ่เคยแล้ว คือบ่อัด
คืออะ เบิ่งอะ คือบ่อัดเนาะ คือนี่ คือบ่อัดน่ะ หายใจบ่ออก
แม่น
<laughs> หายใจยาก ลุงหนวดผู้หนึ่งนะบ่มักอัด หายใจฝืด
ว่าอันหายใจจังได๋คือบ่คักเด้อลุง
แม่น หายใจบ่สะดวก
แม่น
ขนาดใส่แม็กซื่อๆยังใจขาดลุงหนวด
แต่แบบเฮาขี่รถซื่อๆหั่นได้ ใช่ไหม
แม่นอยู่ขี่รถ
แต่แบบเฮ็ดจังซี่แล้วโอ้ย
เฮาขี่รถลมมันเข้าตลอด ลมมันผ่าน ว่าอันนั้นเฮาตลอด
ก็สบายเนาะ
แม่น มันก็เลยเฮาหายใจเพราะมอนมาอัน
มื้อใดลุง บุญปีใหม่หั่น
ฮะ
มื้ออื่น
ปีใหม่ก็ปีหน้าพุ้นแล้วบ่เนาะ
บ่แม่น ช่วงเฮือนะ
เออ ช่วงเฮือแม่นบ่ มื้ออื่นเพิ่นเริ่ม มื้ออื่นนี่ มื้อฮือมื้อสุดท้าย
มื้อฮือก็จะพาย
แม่นก็ถือมื้อฮือมื้อสุดท้าย วันที่ 8 มื้อสุดท้าย
จะไปเล่นแต่มื้อนี้
หือ
โอ้ วัดป่านั่น
บ้า มื้อนี้วันที่ 5 ที่ 5 ที่ 6 มื้อนี้
วันที่ 6
ที่ 6 บ่ มื้อวันที่ 7 ไปมื้อใด มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นเกี่ยวข้าวบ่ หรือว่าถ้าไปมื้อสุดท้าย
ไปมื้อใดก็ได้ลุง
โอ้
ถ้าบ่ได้ไปนอน นอนก็ไปคือกัน ถ้าไปนอนก็บ่ได้ไป
อย่าผู้บ่าวถ่าอยู่พะลานบ่ เออ มีนะ ได้ยิน มีข่าวมาแว่วๆนะ น้องพันธุ์มีผู้บ่าวถ่าอยู่พะลานบ่ เออ เห็นแล้วบาดนี้อะ อกหักผู้บ่าว อกหักเป็นแถว เอ้า ลบเลยผู้ ฮะ ผู้บ่าวน้องพันธุ์ได้อกหักเป็นแถวบาดนี้วะ น้องพันธุ์นัดผู้บ่าว
มื้ออื่นบ่แม่นวันศีลบ่ลุง
ฮะ
มื้ออื่นบ่แม่นวันศีล
ศีลนี่แหละ
วันศีลมื้ออื่นหั่น เกี่ยวอยู่ แต่เกี่ยวบ่มาให้หมด
เดี๋ยววันที่ 8 บ่จังไป
โดย วันที่ใดก็ได้
วันที่ 8 ก็ได้
หรือลุงจะขึ้นมาเอาบ่
ฮะ
หรือลุงจะขึ้นมาเอา
นั่ง ตัวนั่งแถวลงไป
สิไปฮู้ว่าลุงอยู่หั่น
ลงตลาดเด้ เฮาสิถ่าอยู่ตลาดนะ ตลาดเซโนเด้
กะว่า อ้าว บัดเฮาจะออกแต่พลานขี่รถไถออกไปนะลุง
ออกพลานไส
ออกไปอยู่นอกหั่น
ออกแต่บ้านแต่นี่ ย่างออก
ย่างเอา
แม่น เฮ็ดได้จ้ะ แล้วแต่เก่าก็ยังย่าง
ย่างก็ได้
ย่างออกไป แล้วก็นั่งรถสองแถว เซโปนสวรรค์ เซโปนพะลาน เอ้ย พะลานสวรรค์ เซโนนี่ นั่งเป็นอยู่แล้ววะ
เป็นอยู่ดอกนั่งรถ เป็น แต่ว่าถ้าเขาเจ้าถือไปไสๆ หั่นบ่ฮู้
เฮาขึ้นไปเฮาก็บอกว่าลงตลาดเซโน
ลงตลาดเซโน โอ้ บ่ฮู้คือตลาดเซโนลุง
เอา เพิ่นของเสียเพิ่นฮู้เองดอก
ขนาดไปเวียงยังบ่ฮู้ตลาดเซโน
โตขึ้นเวียงโตก็ไป โตก็ต้องผ่านตลาดเซโนนั่นแหละ
ตลาดก็เจ้าสิจอดมันไหน บ่อนคิวหั่นบ่
แม่น
เออ คิวเซโน
เออ เดี๋ยวฮอดหั่นก็ลุงหนวดถ่าอยู่หั่น
โดย
เพราะลุงหนวดสิมีแนวเซอร์ไพรส์อยู่หั่น ฮะ ลุ้นอยู่นะ ใจสิขาดโลด
ถ้าเห็นใจสิขาดโลด
เออ ลุ้นเอานะ
สิไปตอนนี้บ่ได้บ่ลุง
ฮะ
สิไปตอนนี้บ่ได้
บ่ บ่ได้
สิให้ไปจักคน
เอ้า ก็ซุมเจ้าสามคนนี่แหละ
ไปสามคน
แม่น
ตอนแลงแล้วกลับมาเนาะลุงเนาะ
ได้
ได้บ่
ได้
เออ ตอนแลงกลับมาแล้วค่อยไปกันนะ อันเขาเจ้าช่วงแต่มื้อใด
มื้ออื่น
ช่วงแต่มื้ออื่น มื้อฮือเขาเจ้าช่วง
มื้อฮือมื้อสุดท้ายบ่อยู่
มื้อสุดท้ายเขาเจ้าบ่ได้ช่วง
ช่วง แข่งมื้อสุดท้ายเพิ่นก็ไป ควรไปแข่งอยู่สวรรค์ อยู่มุกดาหาร ภาคไทยอีก แต่ว่ากลางคืนนี่มันจะมีคอนเสิร์ต มีหยังหลงหลาย
กลางคืนหั่น
โอ้ย งานแคมของ ส่ำคนส่ำนี้เมือหาบ้านเจ้า
คนหั่น
เออ
ป๊าดโธ่
ส่ำนี้เมือหาบ้านอยู่เฮือนเจ้าผู้ใด
โอ้ หลายแท้ลูก
เอ้า
อ่ะ ถ้าลงลืมคนเด้ แบบเฮาบ่จื่อหมู่กันเด้ลุง
โอ้ย จะบ่จื่อกับซุมื้อนี่โทรศัพท์มันมี สิลงย่างกันไปไส ตัวสิลงไปไสน่ะ ฮะ
<laughs> ย่านมันโลกในคน คนหลายแน่บ่เห็น ไปสายๆ หั่นตายเลยลุงเอ้ย บ่ใจ
ตายอะ ประกาศหาเนาะ บอกชื่อนามสกุลจริงเด้อ
ไปหั่น
ชื่อตัวนะ
ก็ชื่อก็แบบนว่าหันลาพาแล้วก็นามสกุลก็เพียกันละเนี่ย
เพิ่นสิได้
นามสกุลอันเดียวกันนั่นเด้
นำเกี่ยวกันบ่ เออ เวลาเฮียสิได้ถามหาถืก
โอ้ คิดอะไรอะ คิดว่าหยัง
ซุมื้อนี้มันทันสมัยแล้ว บ่มีการเหี่ยดอก เขาคือสมัยที่ว่ายุครุ่นหยังวะ ยุคหัวอันไดโนเสาร์น่ะแม่นนั่นน่ะ ยุคนั้นน่ะบ่มีเทคโนโลยีบ่เอิ้นน่ะ
บ่มีโทรศัพท์เนาะ
แม่น อันนี้ โอ้ย
ลงก็ย่านโทรลุงก็บ่ติดอีก ตายคน
โอ้ย ของลุงหนวดนะ โทรยามใดบ่ติด มีแต่ของเจ้านั่นแหละโทรบ่ติดน่ะ ปิดเครื่อง
คือบ่มีเบอร์ลุง
มีแต่ปิดเครื่องตลอด เอาเบอร์เอาไว้เด้อ
โดย มีทางเบอร์ทางอ้ายเพิ่นบ่ต้น มีผู้เดียวนะ
แต่ไปมื้ออื่นนี่มื้อฮือ ที่ว่าตัวถ่าเกี่ยวข้าวนี่แล้วก่อนบ่
ก็มื้อตะไงนะมูด
ไปมื้อสุดท้ายบ่
ไปมื้อใดม่วนกว่าลุง
มื้อใดบ่ มื้อเขาว่าเขาไปนอก เขาไปค้างคืนนี่ มันวันที่ 7 ม่วนกว่า
วันที่ 7 โอ้ย ไปวันที่ 7
วันที่ 7 บ่
โอ้ย
เพราะว่าวันที่ 7 นี่ กลางคืนมาจะเป็นงานคอนเสิร์ต คนหลาย
อ๋อ
มีงานคอนเสิร์ต มีศิล
โอ้ย ปะ ศิลปินกันดวงอยู่ไว้ ว่าจะไหนกันดวงอยู่
มีศิลปินนักร้องลงหลาย
หลายแบบหลายวงเลยบ่ลุง
เออ ก็สิมีหลายวง มันกว้าง คิดว่าคนนี่ส่ำนี้ไปหาเฮือนเจ้านั่นแหละ
ไปวันที่ 7 ลุง
ที่ 7 บ่
เลย
มื้ออื่นบ่
แม่น อื่นเกี่ยวก็บ่ให้หมดดอก เพราะว่าวันศีลบ่ให้ แต่สิบอกก็หมดวันที่ 8 เนาะ
ที่ 8 ติ
แม่น เฮ้ย ข้าวทำไมมันยังบ่ทันงอยเธอ
งอยบ่ทันงอย ตัวงอย ตัวน้อยอยู่ งอยอยู่สวนไฮ่ตัวหน้าแม่เจ้างอยบ่ได้ติ
โดย บ่ได้งอยแล้ว
หล่นหมดแล้วนะ มีแต่มื้ออื่นน่ะ เจ้านั่งสองแถวลงไปแหละ ลุงหนวดที่ถ่ายตลาดชิโนเด้อ
โดย
นัดกันอยู่หั่น
เจ้าจ้างค่ารถเท่าไหร่ลุง
เออ เดี๋ยวลุงหนวดจัดการให้ดอก
อ๋อ การให้ดี ถ้าลุงมันยังบ่ทันมา สิได้นั่งคาอยู่รถของแถว
เอาเลย
ตอนเต้ลุง
ฮะ
ไปแต่จักโมง
เอ้า เพื่อจุ่มตัวยางไป จุ่มก็ย่าง จุ่มตัวไป ประมาณ 7 โมง 8 โมง ตัวก็ย่างออกไปแล้ว เพื่อลงไปฮอดพุ้น
เพื่อฮอดพุ้นประมาณจักโมง
ชั่วโมงหนึ่งฮอดตลาดเซโน
ชั่วโมงหนึ่งฮอดตลาด
แต่
โอ้ไปหลอดเช้าแท้
ฮะ
ไปหลอดแต่เช้าแท้ลุง
ยังเศร้า
ไปหลอบุญท่าน
เอาเขาแข่งเพื่อนแข่งเรือกลางเว้นเขาเพื่อนแข่งเรือกลางคืน
อ๋อ
วันนี้ก็ได้
ไป ลุง
ฮะ
ไป ตอนเช้าแล้วตอนแลงเมื่อบ่
ครับ
ตามใจลุง
แล้วแต่ชุมเจ้าแล้วชุมเจ้าอยู่แล้ว มันม่วนชุมเจ้าอาจจะอยากมาก็พาข้างคืนคำอยากมาก็พามา มันบ่ได้ยากเด้นะ
เลย
เขาคิดว่าอยู่แล้วม่วนมัน แต่กาเขาก็ พาอยู่ต่ออีกคืนนึงแล้วก็ตื่นเช้ามาเล่น เบิ่งเพิ่นช่วงหัวมื้อสุดท้ายเขาก็มาเลย ถ้าไปแล้วบ่ม่วนลุงก็พามา
ว่าไปแล้วชัดน้ำบนแล้วลุงไว้มาบนหั่น
คิดว่าคนทำนี่ไปหาบ้านทำเพื่อนเจ้าจังหน่อยหลายแล้ว
จักหมดบ่หมดได้แล้วลุง โอ้ยต้องไปนะลุง
อยู่น้ำคลองนะเจ้าเคยเห็นบ่น้ำคลอง
เคยเห็น
เคยเห็นบ่
เคยเห็นแต่แคมมันซื่อ
นี่
ตอนอันไปเวียก็จะว่าแคมของแคมของแค่แต่แคมมันซื่อๆเห็นน้ำของ
ผมเรียกมันคือไปเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายรูป
พังพังลุงพัง
ผึ้ง ใช่
โอ้ยมันจะอยู่นี่มั้ยนะ
เห็นแต่แม่มันไปเลยผู้พี่น้องเว้ย ว่าเสียงดังขึ้นไปผู้
ยุงแยะยุงแยะ
มันจะไปพักไปใช้ได้เนาะ
พักพรรษาแล้ว ก็ยาหามตันในช่วงนั้นกูจะไปหาเลย ยังไม่เคยเห็นก็จะช่วงที่ได้รู้ไหม
บ่เคยเทื่อบ่
แม่น
เออนี่แหละถือโอกาสนี่แหละ
มีแต่คนนมๆบ่ลุงทวงกัน
เออมันจะคนรอผมแหละ มักว่าคนหล่อ
คนหล่อ
แม่นมักบ่
เอ้ยคนหล่อก็จะบ่มักน้องดอก น้องบ่ได้มักคนหล่อเด้
มักแบบว่ามักเฒ่าบ่
น้องมักแบบใจน้องมัก
น้องมักแบบใจน้องมัก
โดย
บ่ว่าแบบเฒ่า
เฒ่าก็ถ้าว่าถึกสิแปลกมันก็เอาได้
คือจังว่ามีข่าวว่ามีผู้เฒ่ามาจีบ
โอ้ยลุงเอ้ย
เออ ก้าวหน้าก้าวตาเนาะเดี๋ยวนี้ มีผู้บ่าวเฒ่ามาจีบบ่ธรรมดาเด้อก่อนคำมันลาพร คุยกันไปเข้าใจแล้ว
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
น้อยบ่ได้ตอบเลย
บ่ได้ตอบเลย คือจะบ่ถืกใจได้เนาะ บ่ถืกใจแล้วบ่ตอบนี่
เอ้ามีเน็ตนะลุงเนาะ
เอออ่ะ
โทรศัพท์ก็แบตหมด
เว้าหยอกน้องเพิ่นสิดอกพี่น้องเอ้ยที่จริงก็บ่แม่นนั่นดอกหนวดแซวน้องเพิ่นซื่อ บ่มีหยังเรื่องผู้บ่าวเฒ่าผู้บ่าวสิวดอก คันบ่เว้ามันก็จักสิเว้าหยังเนาะคือ คือไอ้บ่สิมักบ่าวเฒ่า คือยังบอกคือมักบ่าวอายุ 10 21 22 ปีนึง
จังได๋ มักผู้บ่าวเฒ่าบ่ลุง
ผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีนนี่
ส่ำใดก็เอาได้ ถืกใจเฮามักลุงเอ้ย เว้าอีหลีเด้
แม่นบ่ แม่น เจ้าเว้าถืก
ถ้าอยู่นำกันฮักแพงกันแล้วก็
เอ้า สักกะเฒ่างองๆๆๆ มาได้เอาบ่
ฮะ
เฒ่าสักมากะเฒ่างองๆ มานี่
โอ้ย บ่เอาคือกันแล้วปะ
<laughs> สักกะเฒ่าช่างงองๆ มานี่บอกว่ามักเจ้าสิเด้
โอ้ย ลุงเอ้ย ส่ำนั้นก็บ่กล้า
แต่เพิ่นมีเงินได้
แล้วแต่ใจลุง
โอ้ น้องพันธุ์ยัง แสดงว่าน้องพันธุ์ยังลังเลตัวนะ ยังลังเลอยู่ทางไหน เออ แล้วแต่ใจมัน แสดงว่ายังลังเล
แบบว่าก็ส่ำเฮาพอเอาได้ก็เอาลุงเอ้ย
ใช่ แต่ว่า 30 ปีเจ้าจะผัว
แม่น ส่ำนั้น อยู่ให้ม่วน ให้สาวม่วน สาวหลิ้นกันลูกเอ้ย
บุญช่วงเฮือยังบ่ได้ไปจักเทื่อผัวเลย
แม่น
เจ้าเลยบุญช่วงเฮือ ผัวพา บ่ได้พาไปใด ผัวเจ้าสิพามาแต่เกี่ยวข้าวอยู่ป่าดอนพี้แหละ
ผัวเราถึงพุ้นเนาะลุง
เออ
อะไร
เห็นบ่ เมื่อนั้นก็พาเจ้าไปหาหน่อไม้ เจ้าบ่มีโอกาสได้ไปบุญช่วงเฮือดอก
ถ้าให้เฒ่ากันจึงเอาไปเนี่ย
มีโอกาสเนี่ย
คือว่าถ้ามีหาดแล้วก็อยู่ดนๆ จึงเอาก็ได้เนาะลุง
เออ
ขายเครื่องเต็มที่ก่อน
แม่น ผักกระจองมีฮอดไสแล้วนี่ มีฮอดไสแน่ผักกระจอง
ผักกระจองนี่
แม่น มันสิมีสุดห้วยได้บ่นี่
สุดห้วยเลย ลุงสิเอาหลายบ่ล่ะ
เอาหาบหนึ่ง
หาบหนึ่ง กันถ้าพยานปีนกันหาบหนึ่งก็ได้แล้ว
ย่านหยัง ปีงโตนองโตยังลง
น้ำอันนั้น อยู่ในน้ำมันบ่กัดคนเด้
โอ้โห อันนี้ยังเต็กเด้อ น้ำน้อยเดียวหนึ่ง
มันบ่กัดเลยลุงเอ้ย
น้ำบ่พอท่วมฮอดอันหลังตีน
ลุงน้อยเดียวก็กัดได้อยู่ในนี่ได้
เออ อันนี้บ่ได้แม่นห้วยเป็นฮ่องเลยนี่ สมัยตะกี้น่ะเพิ่นขุดได้นี่ ขุดเฮ็ด
แต่เก่าก็ทางน้าบ่าวเพิ่นใช้ข้าวแล้ว
เออ คันดำข้าวว่าน้ำมันท่วมเนาะ น้ำ <laughs> เวลาฝนตกมันก็ แต่แถมนี้ยังขึ้นบ่ได้นี่ ขึ้นมาพี้ได้น้ำเนาะ
โดย มันยามน้ำหลาย
ยามขึ้น ยามฝนตกแฮงมันขึ้นมาท่วมหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอ้ย คือว่าจะเกี่ยวแบบได้แบบนี้
หืม เกี่ยวใด
แม่มันคือมันยังไม่ยังนะ ถอดนา
คือ บนอัดปากแต่ใส่หมวกสามชั้น หมวกน้ำเสือแน่หมวกใบแน่กุ๊บแน่
เอาให้หัวเย็นเนาะ
ให้หัวเย็น
แม่น ไม่
หัวฮ้อนคือพรคำเป็นไข่เนาะ
แม่น
มาเป็นไข่พรคำก็ได้พี่น้องเว้ย
เราบ่ได้ใส่หมวกใส่กบได้หวานเลย
แม่นบ่ซื้อกุ๊บมายังบ่มีโอกาสใช้ซ้ำเนาะเป็นไข่เลย <laughs> โอ้ย
ผู้สาวถามเป็นได้ไปได้บ่บ่ปาก
บ่ปากดิแสดงว่านอกแล้วบ่
แม่
นอกสเปเล่ <laughs> หนวดมาเห็นตกเห็นดังกระจูดอยู่
ปากแล้วก็แล้วไป
นี่ก็บ่ปากแม่นแล้วติ
แม่น
มันตบายจึงตามหันตามไปตะเป
ก็เปื่อยนี่ เฮ็ดไม้อุ้ยตื่นนึกว่างูเขียวเครืออันนั้นบ่แม่นเนาะ
ใช่เลย
เด้เครืออันติดนะ เกี่ยวงูเขียวอ่ะ
โอ้ ตอนคือไปเชียร์อันไปเชียร์ยาบ่หรือว่าไปจูดปีตอนนั้น เชียร์ยา ไปผู้เดียวนางเชียร์อยู่นี่ นาง
มาอยู่นี่มานี่ผู้เดียวนะ
แม่น ทางรองพันเพิ่นไปเพียงเลย เชียร์ยาเพรียวให้น้องพันเพิ่นไป
ป้าผู้เดียวเจ้าก็มาเฮาพี่ผู้เดียวบ่นี่นะ
โดย
เจ้าบ่ย้านคนเอาบีบ่
อัน นางเชียร์ยาบัดเมื่อยเมื่อยแล้วนางพักผ่อนคือได้ยินคือแบบว่า เสียงแมวพังไปพังมาคือว่าไกลคนดงมีรถโอ้แล่นมัน
เสียงแมว
เลย
มันแม่นบ่แมวบัดนี้
จักแมวจักอีหยังทางบัดนั้นแม่ตู้เพิ่นไปเพิ่นก็ได้ยินคือกันไปผู้เดียว
คันมาผู้เดียวได้ยินโลด
โดย
แถวนี่เลย
บันนี่แถวดงที่นี่
คันมาหลายคนบ่ได้ยิน อ้าว
จะมีต้นไห้อยู่นี่
โอ้
มันจะมีน้ำมันคือมีถ้ำด้วย
ฮ่องนี่เจ้าฮู้บ่ฮ่องหยัง
บ่ฮู้
โอ้ย บ่แม่นห้วยธรรมชาติเด้นี่นะ
โอ้ แต่เก่าทางละบ่าวเพิ่นเห็นฮู เห็นฮู เห็นเอียนเป็นฮูพุ้นน่ะ
เอียนเป็นฮู
บ่อนถ้ำนี่ เออ ว่าอยู่ถ้ำบีแข็ง
เอียนถ้ำบีแข็ง
โดย โดยเห็นเบิ่นเขาถามตอนไปโดน
หลานบ่กล้าเข้าเด้ลุง
บ่
เพราะว่ามันเย็น จ่อย
นี่พี่น้องเอ้ย หม่องอุโมงค์
อันนี้เขาทางเป็นไห่แล้วแต่ก่อนมันเป็นป่าทางบ่หันไป
หม่องที่เอาทั้งน้องเพิ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่จุดนั้นเลย คือเสียงแมวติแต่บ่แม่นแมว
เหมือนแมว แต่
ก่อนหน้านั้น เอียนสิบีแข้ง ว้าว
ทางระบาวเพิ่นว่าจะมันเป็นหู
เอียนมันบ่แม่นแล้วเอียนน่ะนะ
แต่ว่าลูกบ่กล้าเอาซื่อๆ
โอ้สบีแข้ง ไผสิไปกล้าเอา เอียนมันบ่มีดอกสบีแข้งนะ
ก็บ่กล้าหาสิกินแล้วลุง
โอ้ย
แต่ก็เอามันเป็นถ้ำ
นั่นแหละ
แต่โดน
งูใหญ่แล้ว เพราะว่ามันเป็นห้องสมัยตะกี้พี่น้องเว้ย
โดย
เป็นห้อง
โอ้ยกระปูไข่กระปูไข่กระปูไข่นะลุงเนาะ
แม่น
มีแต่ตอบักใหญ่บักใหญ่ ทางบาเพิ่นไปเยืองเอา แถวนี้
โอ้หนวดมาผู้เดียวหนวดก็บ่กล้ามาดอก เพราะว่า ถ้าผู้ใหญ่เพิ่น คนรุ่นประมาณ 60 70 ปีขึ้นหลังเพิ่นสิฮู้ได้ว่าห้องนี่นี่เป็นห้องแบบใด พี่น้อง เพราะว่ามันมีประวัติของมันอยู่เด้ แต่ลุงหนวดก็
บ่ นี่ก็มันจะคือภูเด้ลุง มันสูงแต่ก่อน
เพราะมี
เพิ่นน่าจะรู้จัก
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเล่าให้ลุงหนวดฟังอยู่ แต่ลุงหนวดก็สิบ่เว้าดอกเรื่องนี้ ฮู้เว้าแต่เรื่องที่ว่า เมียหลอกคือพอ
อันแต่ดนทางแม่ตู้เพิ่นว่า แต่ดนเป็นต้นไม้ใหญ่เด้ ในบ้านนอง อันป่านาบาวหั่น แต่เก่า หู เขียดบักหลายๆ เขียดกระปาด
เขียดปาดนะ
แม่น
เขียดปาด
จนปานเขาเจ้าไต่เทียนตาหั่น แม่ตู้เพิ่นว่า บ่มีแบบหม้อไฟโคมเฮานี่จับเอาก็ได้
<laughs> มันหลายเกิน
โดย เอาจนเป็นกระเช้ากูหมด แต่โดนทางแม่ตู้เพิ่น
ช่วงตั้งแต่ 40 50 ปีขึ้นหลังพุ้นนะเนี่ย
โดย ตอนแม่ตู้เพิ่นเอากับประตู
ใหม่ๆ
โดย เพิ่นมาสร้างอยู่นี่
เอา เดี๋ยวให้น้องๆ เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ พี่น้อง หนวดจะขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้อง แล้วพบเจอกันในคลิปหน้า บาดนี้ มีแต่อย่าลืมเด้อ พากันจองเอาเด้อ
โดย บาด 1 โมง 2 โมงฮอดเฮือนแล้วลูก เมื่อให้
โอเค สบายดีทั้งพี่น้อง FC เด้อ เด้อ
โดย
โดย โดย ดีมีแฮงเด้อ เฮ้ยเนาะ เห็นแต่อันพุ่มไม้บ่เห็นคน เหี้ยละปอดเดียว สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเฮงปังเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดี